สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับ มาเยี่ยมนะครับค่าย นะครับวันนั้นท่านไปเอานกมาแล้วนะครับก็เลย แวะนะครับมาเยี่ยมค่าย นะครับของท่านนะครับ เป็นยังไงรู้สึกว่า นกก็ เงียบๆครับช่วงนี้ <laughs> นกทั้งนกป่านก บ้านนะครับจริงๆบริเวณนี้นกป่ามีนะผมมาแต่ก่อนเนี่ยโอ้ขันเต็มเลย นะครับช่วงนี้ เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปทักทายนะครับว่าจะเป็นค่ายไหนครับ นี่แหละครับเจ้าของค่ายครับเอาอาจารย์ดีสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ ครับผม
ครับโอ้โหเป็นยังไงขันหรือยังตัวเอามา
นี่ครับคันแล้วครับ
ฮะ
คันแล้วครับ
ขันแล้ว
ครับ
โอ้โห ขึ้นเร็ว
ครับ
นะครับโอ้วันนี้ข้ามจังหวัดมาเลยนะครับวันนี้ผมมาที่ <laughs> จังหวัดหนองบัวลำภู นะครับจะไปเมืองเลยครับจะไปต่อที่จังหวัดเลย พักผ่อนอาจารย์ดี
<laughs> วันหยุดครับ
พักผ่อนวันหยุดก็เลย นึกถึงพอดีเพราะว่ามันเป็นทางผ่าน
ครับเป็นทางผ่านครับ
ใช่ไหมอาจารย์เนาะมันผ่านไปทางนี้แหละ
ครับ
เนาะก็จะออกไปทาง นู่นแหละเส้นรอบเมืองแล้วก็แวะออกไปทางเมืองเลย
ครับ
ครับ อีกไม่ไกลเนาะเมืองเลย
เมืองเลยถ้าถึงตัวเมืองเลยประมาณ110
ก็
120นี่แหละครับ
110 120 ครับเอาอยู่กับใครนี่เงียบๆเนอะ
ครับ อยู่กับแม่ครับแฟนกลับบ้าน
ฮะ
แฟนกลับบ้าน
แฟนกลับบ้านแล้วโอ้เป็นไงกิจการตอนนี้
<laughs> ครับ
เหลืออะไรบ้างตอนนี้
<laughs> เรื่อยๆ เหลือควายครับ
เหลือเลี้ยงควาย
กับกรีดยางนี่แหละครับ
กับกรีดยาง
ครับ
พวกแพะพวกอะไรนี่ก็
ขายไปแล้วครับ
ขายหมดแล้ว โอ้โห ครับ ก็เลยอยู่คนเดียวนะครับกับแม่เนาะ
ครับ ครับ
ครับผมโอ้เงียบสงบครับบริเวณของท่านนะครับอยู่ป่านะครับนี่เนาะอยู่บริเวณเขาเรียกว่าบ้านสวน
ครับบ้านสวนครับ
นะ บ้านสวนนี่นะครับตัวนี้เนาะที่เอามา
ครับ
ขันแล้วคูหรือยัง
ครับ ยังครับมีแต่เรียกครับ
นะ เรียกไปยังไงอาจารย์ออกเรียกกุกเยอะไหม
ก็มีบ้างครับ3-4ได้
3-4แล้วเหรอ
ครับ
โอ้โห
แต่ยังไม่คูครับ
ยังไม่คูเนาะ
ครับ
ถ้าคูอ่างแน่นอนตรงตัวนี้นะครับเห็นว่าอาจารย์ดีนี่มีกี่ตัวนะเรียกกุกนี่ประมาณ
สองตัวครับ
ฮะ
สองตัวครับ
ทั้งหมดนี่ในค่ายนี่
ครับโอ้สามตัวครับตัวนกใหม่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
แต่ทีนี้นกแอบ
ครับ นกฝึก
ตัวนกแอบเป็น
ในนกต่อหลักเห็นว่า
นกฝึก นกตัวหลักอยู่ในบ้านครับ
มาดูเลยอาจารย์ โอ้โหอันนี้ถือว่าสายเรียกกุกนะครับนี่ ท่านชอบเหลือเกิน
ไปไปไป
นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นนก ใหม่นะครับนกใหม่นกเฉลยใหม่ นะครับ พื้นที่ กว้างขวางครับของท่านนะครับ อยู่แบบสบายๆเหมาะที่จะเลี้ยงนกนะครับแต่ก็เสี่ยงด้วยอันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ยเหยี่ยว มันมาบ่อยไหมอาจารย์เหยี่ยว
โอ้ประจำครับเหยี่ยวไม่เท่าไหร่ครับ
ประจำเลยใช่ไหมฮะ
กาครับ กากับกระปูดเข้าดีครับเหยี่ยวไม่เท่าไหร่
เหรอ
ครับ กากับกระปูด
อีกานี่
ครับ
มันเข้ายังไง
มันเข้ามาบริเวณมากินไก่มากินไก่มาเข้าเรานกเราเนี่ยครับ
ไม่ หมายถึงว่าเข้าตีนกเราเลยใช่ไหม
ครับครับครับเข้าตีนกเราครับ
อีกานี่
ครับ
โอ้โห
เพื่อนบ้านเพื่อนผมก็เข้าตายไป 5 ตัว
ใช่ไหม โอ
อีกากับกระปูด
้
บ้านของโป้เลยถัดบ้านอายันไปเลย
ครับครับครับ
อันนี้นกต่อหลักครับนะ
คืออีกาเข้าตีเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
โอ้โห
กระปูดกับอีกานี่เข้าดีครับ
ครับ
ไก่เล็กเนี่ยไม่เหลือนะครับเนี่ย
ฮะ
ไก่เล็ก มันตะคุบกินเลยกาเนี่ย
โอ
ไก่ลูกเจี๊ยบเราเนี่ย
้ ครับครับ ลูกไก่ลูกไก่นี่เนาะ
ครับมันตะคุบกินเลย
อย่างนี้ก็หมดป่านะที่อย่างเงี้ยหมดบ้าน
ไข่ไก่อย่างเงี้ยมันกินหมดครับ อีกา
ครับ โอ้โหวันนี้สายเรียกกุกนะครับนี่
อันนี้ คูกุกคูอ่างเรียกกุกสองกุกห้อย อันนี้กุกกุกเดียวเรียกกุก
กุกเดียวเรียกกุก
นกต่อหลัก
ครับผมครูไหมอาจารย์
ไม่รู้เหมือนกันครับ ดูมันถ่ายคนเต็มอยู่ครับ
ครับมันไม่ค่อยคึกครับนกช่วงนี้นกมันถ่ายขนมันไม่อยากจะเล่นครับนก
รู้มันจะคูไหม ครับไม่ก็คือ
อาจารย์ยันมาขอแบ่งสักตัวไหมล่ะนก
ว่า
เห็นว่ามาหากันเลยเมื่อวานนี่
ครับ
ครับผมไม่ได้แวะท่านนะครับเลยบ้านอาจารย์ยันมาแล้ว
ว่าแล้วว่าเราปล่อยไป 2 ตัวมันตัว
ฮะ
แล้วว่าเราปล่อยไป2 ตัวเรียกกุงไม่รู้ว่าอยากได้ไหมแล้วว่า
โอ
มี 2 ตัวขึ้นมาแล้วเฮ็ดเบิดเลยแล้วว่า
้ ครับ
นกมัตนุที่อาจารย์ไปต่อบ้านอย่างมันนสมบูรณ์นะ
เสียดาย อาจารย์ดีนี่เสียดายเลยใช่ไหม ครับผม นกต่อหลักน่าจะ
แต่ก่อน คู่กุกเยอะเลยครับอาจารย์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยติด
ครับ
อย่างตัวใหม่ตัวนั้นตัวได้ไม่ล่าสุดครับนั่น ที่ผมบ้านนะสองกุกหอย
กี่ปีแล้วอาจารย์นี่นกต่อหลักนี่
ประมาณ3 ปีกว่าครับ
3 ปี
ครับ
ครับ อันนี้ กี่ปี
ปีครึ่ง
ปีครึ่งเฉลยเท่าไหร่แล้ว
ครับ 12 ตัวครับ
เฉลย12 ตัวนี้นับไม่ถ้วนแล้ว
ครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ฮะ
ประมาณสัก30-40 ตัวนะครับ
โอ้ นี่
ผมเอาไปเล่นกระโจมปีนี้ได้2ตัว
ครับ
<laughs> ตัวนี้ล่องเบิง
โอเคครับพอได้ยินเสียงนกพอมีกำลังใจได้ขับรถต่อครับพี่น้องครับ ที่เหลือล่ะอาจารย์ทีนี้ก็จะเป็นเฉลยใช่ไหม
ครับ ครับเฉลยใหม่เฉลยใหม่ปีนี้ได้3-4ตัวแล้วครับไม่ค่อยได้ต่อ
เฉลยใหม่ ครับ
พวกนี้เป็นนกเก่าแล้วครับนี่
โอ้พวกนี้นกเก่าแล้ว
แต่มีนกใหม่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่นกปีนี้หลิวตัน
ริวตัน
อยู่นาเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
นี่ตัวนี้นกปีนี้กับตัวนั้น นกสาม้
ได แถวนี้
ครับนกนาเราเนี่ยแหละหลิวตัน
ครับริวตันเอาดูตัวไหนกันเฉลยตัวไหนเนี่ยริวตัน
นู่นครับ
ฮะ
นู่นครับ
ตัวนั้นเรียกกุกไหมนะ
เฉลยตัว ไม่ครับ
เอาตัวนั้นไม่เรียกเนาะ
กุก หลิวห้อยคู่อ่าง
โอ้
นกไม่ค่อยเล่นหรอกครับตัวนั้น นกมันไม่ค่อยเล่นบ้าน
หลิวตันนะครับนี่ เสียงอะไรอาจารย์หลิวตัน
เสียงหองๆเล็กๆเนี่ยแหละครับ
นะคูไหมคูไหม
น่าจะเลยไงไม่รู้เหมือนกันครับ
จะเอาอยู่ครับนกกี่ปีแล้วอาจารย์หลิวตัน
นกเพิ่งได้ปีนี้ไหมครับ
โอ้
นั่นตัวได้กับอาจารย์มาตะผู้เก่านั่นเลียวตันตัวนั้น
ครับ
ตัวที่ไปเข้าไปน้ำกันนะ
โอ
ตั้วนี้เขาก็ได้ครับนี่
ที่เรา ครับ
ได้ว่างกันช่วงเดือนสิงหาปีกายนี่ อันนี้นกไม้ปีนี้
โอ้โห ยาวๆเลยครับนกต่อมันเล่นกันยาวอยู่แล้ว โอ้หลิวตันใช่ไหมอาจารย์นี่
ครับ
ขอดูหน่อย
นกปีนี้ครับนี่ นก
เมื่อกี้มีหลุดคูกุกนะครับเมื่อกี้นี่ <laughs> คูเยอะๆนี่ล่ะประตูตรงไหนล่ะอาจารย์
เอาประตูเป็นไม้เสียบครับอาจารย์ได้แล้ว
โอ้
ประตูโบราณครับ
แบบเสียบเนาะ
นี่ครับนะครับ
เอา
เป็นโบราณ
ครับ ตัน ครับ อาจจะไม่ค่อย
นกปีนี้แหละครับ
ชัดเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับแสง นะครับ นะครับนกตกใจมันก็จะมีแบบบิดจริงๆมันไม่ได้บิดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับ มันตกใจอย่างนี้นะครับนก มันจะหาที่ออก หลิวตันเสียงอะไรอาจารย์เสียงประมาณ เล็กๆนี่เหรอ
เล็กหองครับ
เล็กของ
ครับ
นี่แหละตัวที่เราต่อได้ด้วยกัน
นู่นครับ
ครับหลิวตันอีกเหมือนกัน
ภูเก้า ครับ
ฝั่งนั้นฝั่งภูเก้า
ครับอันนี้ฝั่งภูพานฝั่งหน้าเราเนี่ยแหละ
นะครับ
ฝั่งหน้าเขาเนี่ยใส่น้ำหน้าเขาเนี่ยแหละ
ครับนี่ ครับหลิวตัน ปีนี้
ครับสิงหาที่ผ่านมานะครับ
ครับ อ๋อ ครับเอาอีกด้วยอีกตัวหนึ่งนะที่ไปต่อนะครับได้อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งเป็นฝั่งทาง ภูเก้านะครับ โอ้ สุดๆครับ เริ่มนั่นแล้วนะครับ <laughs> เอาแยกก่อนแยกก่อน นะครับ
อันนี้ภูเก้าครับ
ขันแล้วใช่ไหมอาจารย์
การเรียกหมดทุกอย่างแล้วครับ นกมันก็เข้าขวบเข้าไปกับอาจารย์แต่ผู้เก่าพุ่นเนาะแต่ปี
ครับ
ที่พ่อ
มันได้ขวบแล้ว
ครับ ที่พ่อพร้อมแต่ปเก่าคุ้นในย่านพุ่นที ตอนเข้าไปย่านได้2ตัวเต็มมือนั้น
ครับครับครับอู้
พร้อมเก่าคุ้นในย่านนะ
ตัวนี้แข้งใหญ่ครับเนาะ โอ้โหคอนเดียวเลย นะครับ
ครับ
เทียบก็ยังไม่คูใช่ไหมอาจารย์เนี่ยหรือยังไง
นกมันบ่คือครับมันก็สิคู่อยู่ครับมันยังไง
นะครับ โอ้แสดงว่ามีหลิวตันในค่ายเนี่ย2 ตัว
3 ตัวครับ
3 ตัว
ครับ
โอ
นั่นครับตัวหนึ่ง
้ ครับนกภูเก้า
นกภูเก่าเขางาม
ครับ
มึงยังได้ก็งามนกภูเก่า
ครับ
<laughs> สีมันงามดีตัวก็งามนกภูเก่านกบอนี่งาม
ครับนี่แหละ ครับก็พอให้เห็นนกนะครับไม่งั้นก็ไม่ใช่ว่า มาดูนกแต่ไม่เห็นนก นะครับอย่างน้อยก็เห็นไว้ก่อนแหละ นะครับ
นกมันหลายครับมันมีเวลา
กี่ตัวครับนี่ทั้งหมดแล้วนี่
ประมาณ18 ตัวป่ะครับ
18 ตัว
18 19 ตัว
ครับโดยรวมมีทั้งคัดออกใช่ไหมอาจารย์ก็มี
19 ตัว ครับขาดดอกก็มีครับ
ครับ คัดออกที่มันไม่ผ่านเนาะ
เปลืองเขาครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกตัวครับนกเขานี่
ครับ คัดแล้วยังไม่รู้ต้องไปคัดป้ายนะครับต้องไปต่ออีกก็จะได้รู้ว่าจะได้ไม่ได้
ใช่ครับมันคัดหลายขั้นตอนนะครับ
ครับมันมีหลายขั้นตอนในนกเขา
ไม่ใช่ว่าได้แบบนี้แล้วยังไม่ลองต่อพอไปต่อมันอาจจะไม่เก่งหรืออาจจะไม่โดนใจเราก็เป็นไปได้
ครับ ครับ แมนมันมีหลายอย่างนกเขา
ครับ สุดท้ายจะได้ทิ้งตอนนั่นแหละครับ
ป่านะครับ
ขนาดได้เฉลยแล้วยังทิ้งก็มีอาจารย์เพราะว่ามันหลบมันออกอย่างเงี้ย
ครับ มันหลบมันออกนก
มันไม่สู้
ครับ
ครับก็มีนะครับไม่ใช่ว่า
มันเป็นเรื่องง่ายมันเป็นเรื่องง่ายนะตอนนกเหรอ
ง่ายๆนะครับ ครับฝึกนกนี่ถือว่ายากที่สุดแล้วนะครับในการ ฝึกนะครับอ้าวก็ถือว่า มาเยี่ยมค่ายนะครับมาเล่น นะครับก่อนที่จะผ่านไป นะครับจังหวัดเลยก็ แวะกันสักนิดสักหน่อยนะครับเนาะพอดีอาจารย์ดีว่างพอดีนะครับไม่งั้นก็
ครับ
ทีนี้จะยุ่งอีกทีนึงใช่ไหมตอนเย็นอาจารย์
ตอนเย็นครับ
ครับช่วงเอาบัวเอาควายเข้าคอกอย่างนี้เหรอ
บ่าย 3 บ่าย 4 โมงครับบ่าย 4 โมงนั่นแหละครับ
ครับค่อยจะได้ลุยงานนะครับ
ครับ
ไม่คิดถึงแฟนบ้างเหรอนี่ไม่ไป หาแฟนเหรออาจารย์
เดี๋ยวก็กลับแล้วครับ
ฮะ
หลังสงกรานต์นี้ก็กลับแล้วครับ
อ๋อหลังสงกรานต์
ครับ
ครับผม เดี๋ยวเขาจะบอกว่า ลูกเขยสายแข็งไม่เอานะครับ <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถือว่ามาเยี่ยมยามทางข่าวเห็นหน้ากันก็โอเคแล้วนะครับพักรถไปในตัวด้วยนะครับ
ครับ ครับเห็นหน้ากันก็ดีใจแล้ว ครับ
ก็จะเดินทางต่อครับ
โอ้ไก่อยู่เด้มึงเลยจากบ้านอาจารย์
ครับ
อาจารย์รัดมาบ้านอาจารย์แหลมนี่บ่
ครับ
รัดมานี่โอ้ไก่เกือบ
ครับ
200พุ่นเด้
ครับไม่เป็นไรครับไม่คือไม่ได้เดินหาเหมือนต่อนกหรอกนะครับไปเรื่อยๆ ครับผมไปมาดีครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ดีนะครับ
ครับ ครับผม
จังหวัดหนองบัวไปว่าครับอาจารย์ดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนนะครับ